ผมก็จะไปดู shop ละ part ที่ 12 MP5 อัปเกรด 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 ไม่พอ แล้วมันจะลองใช้ MP5 เลเวล 4 โอ้ ปืนรั่ว ปืนรั่ว ไม่งั้นยิงไปเลยนะ ยิงมันไปเลย บทบีมันพัง เออ กระเด็นไป เอาหมด ปืนหมด งั้นยิงมันไป ยิงมัน โอเค ยิง ยิง ยิงมัน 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 เอา ยิงมัน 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 เออ level complete อันนี้คือเจ็บตัวน้อยมากที่สุดแล้ว ยิงมัน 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 นี่ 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 ออกไป ออกไปเลย นี่ นี่ ออกไปเลย เหลือง ไอ้เหลือง ไอ้ yellow ไอ้นี่ yellow I hate yellow I hate yellow no โดนปัด โอ้ เหลือหนึ่งนัด เหลือหนึ่งนัดแล้วจะไปทำอะไร